สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะและสวัสดีพี่เหมยด้วยนะคะวันนี้
สวัสดีพี่อังค่ะ สองสาวแห่ง
<laughs>
AKCAR นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วันนี้มา วันนี้เรามาพบกับอะไรคะพี่เหมย
Swift น้องน่ารักมาก แล้วก็มีมาเพิ่ม1คันคือ NISSAN Note แล้วก็ Swift แดงคันนี้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์เจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่า
เนาะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว GL ตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นปี 2019 แท้เลย
ใช่ 19 แท้เลยค่ะ
ใช่ ถ้าราคาป้ายแดงอ่ะอยู่ที่ 559,000 แต่ตัวนี้เท่าไหร่
อุ้ยตัวนี้เราไม่ขายขนาดนั้นเราขายแค่ 399,000 บาทแค่นั้นเองนะคะ
9,000 บาทค่ะใช่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องก่อนดีกว่าว่ารถมือสองอ่ะเขาดูกันยังไง
โอ้ย
พี่เหมยดูเป็นไหม
พี่เหมยดูไม่ค่อยเป็นต้องให้พี่อังสอนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดหน้าห้องเครื่องกันก่อนนะคะ
นี่
เปิดให้หน่อยเปิดได้ไหม
นี่เปิดได้ก็ถือว่าดีใจจังเลยอ่ะ
อยู่นี่
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยติด นี
อ่า
ดูห้องเครื่องเขานะคะ
เขาบอกว่าเขาต้องดูตัวน็อตใช่ไหมคะพี่เหมยตัวนี้
ใช่ดูตัวน็อตนะคะ หัวน็อตเขาไม่ขยับเลย
ดูยังไงกันคะ ดูยังไงให้ว่ารถสวยรถดี ก็ต้องดูที่น็อตนะคะน็อต
ใช่
ไม่ขยับเลย
สวัสดีค่ะไอ้บ่าวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่รถเขาคือใหม่มากๆเลยนะคะ
อันนี้หน้าห้องเครื่องนะคะ สวยมาก อันนี้ตัวน็อต่นะคะ
นี เม็ดองเม็ดอาร์เขาก็คือครบทุกจุดจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แต้มสีจากโรงงานครบนะคะ
ทางนี้หน่อยค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นปี 2019 แท้เลยนะคะ
19 แท้ ใช่ราคาก็ย่อมเยาม่าก
ราคาใช ราคาแค่ 399,000 บาทเอง
ใช่
ผ่อนฟรีดาวน์เท่าไหร่คะพี่เหมย
ฟรีดาวผ่อนเพียง 6,600 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
แล้ววันนี้เราก็มีข่าวดีจะบอกด้วยเดี๋ยว
ข่าวดีอะไรคะ
ข่าวดีสำหรับคนที่ดูในไลฟ์สดนี้นะคะ
ค่ะ
พี่ฮิมใจดีแล้วก็แอดมินกับพี่อังใจดีมากให้ gift voucher ไปเลยคันละ 10,000 บาท
โห
โอ้โห สุดจริงๆ
ค่ะ
บอกเลยว่าสุดจริงๆคันนี้
มาลอง
ดูสีของเขาก็คือสวยมากนะคะ
ค่ะ งั้นมาดูรอบคันกันก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่
นี่ ตัวนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กเลยนะคะ สวยมาก
เดี๋ยวแอดมินให้พี่แอดมินหมูทักหาพี่ไอ้บ่าวนะคะ นี่ สวยจริงๆบอกเลย
อ่ะเราไปดูภายในกันก่อนดีกว่าค่ะพี่เหมย้
ได
นั่งหน้าเลย
พี่ยังนั่งหน้าเลย เดี๋ยวเขาจะนั่งข้างหลังให้ เขาจะเป็น support อยู่ข้างหลัง
โอเค
เราจะมากับฝน
นี
อุ้ยให่ม่จริงๆ เขาเคยนั่งข้างหลังไหมคะพี่อั่ง
ใช เบาะนี่ใหม่กริบเลยนะแต่จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะตัวนี้
ใช่ดูสิ สวยมาก
อ่า
สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินเหมยแล้วก็เซลล์พี่อังด้วยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ก่อนดีกว่าไมล์เท่าไหร่คะพี่ฝ้ายตัวนี้
ใช้ชีวิตมาหลักอุ้ยไม่แค่หลัก 40,000 เอง
อ๋อ ตัวนี้นะคะใช่49,000กว่าเองนะคะตัวนี้ไมล์
ใช่ ของทางร้านเรานะคะจะเป็นรับประกันไมล์แท้ทุกคันเลย้นะคะไม่มีการย้อมแมวแน่นอน
อ่า ไม่แท สามารถ เช็คศูนย์ได้นะคะ
ใช่
สวยมาก
โอ้โห
ตัวนี้ยังจะไม่มีหน้าจอเนาะ
ใช
นี่
ดูคอนโซลเขาสวยจริงๆ
คอนโซล ตัวนี้
ใหม่กริบ
ยังไม่ได้อันนี้เลยไม่ได้ถอดออกเลย
โหที่บังแดดคือยังมี่
อ่า ใช
ที่หุ้มขนาดนี้บอกเลยว่าใหม่ขนาดไหนเนี่ย
ยัง ใช่เห็นว่ามีสายอันนี้ให้ด้วย
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะพี่อัง
เชื่อมต่อกับกล้องหน้ารถค่ะลูกค้าสามารถซื้อใส่ได้เลยเนี่ย
อุ้ย
แล้วก็ต่อเองได้เลยนะคะ
สะดวกสบายไปไหน
ใช่ อ่ะ ภายในข้างหลังพี่เหมย
ดูสิ
นั่งสบายไหม
สบายมาก
นั่งสบายไหมคะ
เหมาะกับสาวมินิน้อยอย่างเขา
อ่า
ดูสิเบาะนี่คือเขาเคยนั่งไหมอะถามจริง ดูสิใหม่มาก ใหม่จริงๆ ไม่มียุบเลย ก็จะยุบแค่ตรงที่แอดมินนั่งนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
<laughs> นี่สวยจริงๆเพดานเขาก็สวยมาก
อ่า ค่ะ ใหม่กริบเลยนะคะปี 2019
นี่ ไม่มีเจิมไม่มีอะไรเลยนะ มีแผ่นรองตรงนี้ด้วย
ลูกค้าท่านไหนสนใจตัวนี้นะคะสามารถทักแอดมินมาได้นะคะหรือว่าเบอร์อังใต้คอมเมนต์เลย
ใช่ โทรหาพี่อังได้เลย
ได้เลยหรือว่าทักหาแอดมิน
หรือไม่มั่นใจที่จะโทรทักหาแอดมินสอบถามข้อมูลกันเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะ โอเคเราจะไปคันสีแดงกันนะคะตอนนี้ มา คันสีแดงนี่เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากสีแจ่มมากนะคะล้อแม็กเขาก็สวยนะคะคันนี้ ดูข้างหน้าเขาก่อนนะคะ ดูไฟหน้าเขาสวยมาก ถ้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักหาแอดมินหรือว่าถ้าสะดวกมาดูรถเองที่ร้านก็ได้นะคะ สามารถลองขับได้เลยนะคะ ทางร้านของเราจะมีที่ปรึกษาการขายคอยดูแลตลอดเลยนะคะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในของห้องเครื่องของรถคันนี้กันนะคะ นี่ มา มาดูกันเลย เรามาเปิดไส้ในน้องกัน ว้าว นี่ดูสิดูสีโป๊ะของเขาคือจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ ใหม่เอี่ยมกริบ หัวนงหัวน็อตเขาก็คือไม่มีขยับเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์เขาก็คือมีครบทุกจุดเลยนะคะ นี่สวยจริงๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เพิ่งมาเลยค่ะพี่อัง
อ่า ค่ะ
ใช่ พี่อังคะรถคันนี้ปีอะไรอ่ะ
ตัวนี้ก็เป็น GL อะไรนะ
รถคันนี้ปีอะไรนะคะ
ตัวนี้จะเป็นปี2019แท้
โอเค
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่อัง
ตัวนี้จะอยู่ที่399เหมือนกันเลย
อุ้ยเหมือนกันเลย
ใช่ ราคา 399,000 บาทนะคะ แถม Gift Voucher ให้เท่าไหร่คะพี่เหมยตัวนี้
10,000 บาทไปเลย
อ๋อค่ะ
เหมาะกับอากาศแบบนี้รับเงินสดกลับบ้านหรือว่าจะเอามาทำเป็นชุดแต่งก็ได้
อ่า อ่า
ค่าประกันก็ได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวใครมาจากซื้อรถสองคันนี้วันที่เราไลฟ์สดคันนี้เนาะมันจะมี3 คัน
ใช่
เราจะแถมให้น้ำมันเต็มถัง จะแถมน้ำมันเต็มถังให้ด้วย
ใจดีไปไหนคะเนี่ย
อ่า
นี่ สวยจริงๆนะคะ แต้มสีเขาก็มีนะคะ
ของเรานะคะจะมีรับประกันซ่อมศูนย์1
สวยมาก
ปีเนาะหรือ
ว้าว
10,000 กิโลเมตรนะคะ จะเป็นซ่อมเครื่องเกียร์นะคะ จะเป็นซ่อมพวกนี้
สวยมาก สวยจริงๆ
มากตัวนี้สีแดง โอ้โห
สีแดงแรงฤทธิ์มากเลยค่ะ
ได้ล้อแม็กกลับบ้านด้วย นี่ตัวนี้ล้อแม็กสวยสวยมากนะคะ
นี่ สวยจริงใหม่กริบ
เหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างพี่เหมยเลย
อย่างเรา
ใช่
<laughs> นี่ ปีใหม่นี้นะคะ ใครไม่รู้ว่าจะเอารถคันไหนขับกลับบ้านมาดูรถที่
อ่า ค่ะ
AKCAR ได้เลยนะคะ ของเรามีให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยค่ะ
ค่ะ
นี
เรามาดูภาย่ในกันก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ ดูภายในเลย พี่อังเข้าไปเลยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเราต้องพาดูข้างหลังด้วยเมื่อกี้เรายิ้มให้ดูข้างหลัง
ได เลย อ่ะโห ตัวนี้
โอ้โห เบาะสีเขาสวยจัง
เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ตัวนี้สองคู่หน้าจะเป็นสีแดงเป็นเบาะหนังเลย หุ้มหนังให้เรียบร้อยนะคะ
ใช
ส่วน่ข้างหลังก็จะเป็นหุ้มหนังเป็นสีดำนี
สีดำแล้วก็เบาะหนังเหมือนกัน
่
ใหม่มากไม่มียุบไม่มีอะไรเลย ไม่มีรอยใดๆนะคะ
ใช่ตัว GL ได้ทั้งเบาะหนังทั้งล้อแม็กนะคะ
คุ้มไปไหนบอกเลยว่าคุ้มไปไหน ไม่ต้องไปไหนละค่ะ มาที่ AKCAR เลยค่ะ
ใช่ ตัวนี้สวยมากนะคะ
ใช่สวยจริงๆ
ลองเปิดข้างหลังให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
เปิดข้างหลังใช่ไหม อ๋อ <laughs> แอดมินหาที่เปิดไม่เจอ
<laughs>
ดูสิ
เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันก่อนดีกว่า ตัวนี้สวยมากสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ
นี
ถือ่ว่าคุ้มมากๆใช่
ขนของได้ ถึงแม้น้องจะดูมินิแต่น้องไม่มินิในการขนของเลยนะคะนี่
ใช่ นี่ อันนี้จะเป็นชุดซ่อมฉุกเฉินนะคะ ถ้าเป็นตัวใหม่อ่ะ ประมาณปี 2017-18 ขึ้นอ่ะ จะไม่มีล้อกระทะละ
อ๋อ
เขาเรียกว่าล้อยางอะไหล่
อ๋อ
จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็น
อุ๊ยงั้นก็คุ้มมากเลยนะสิ
ใช่
ว้าว
นะคะ ตัวนี้
เลิศมาก
อันนี้ก็พับเบาะได้ด้วยนะคะ
อันนี้เราก็ถอดออกได้ด้วยใช่ไหมคะพี่อัง
ถอดได้ค่ะ ถอดได้ เราสามารถถอดเก็บได้เลย
อ๋อถ้าเราไม่ต้องการก็ได้เลย
ใช่
เลิศจริงๆคันนี้บอกเลย ครบ
สวยมาก
คุ้มค่าคุ้มราคามากราคาแค่ 399,000 บาทแค่นั้นเองนะคะ
99,000 บาทนะคะผ่อนเพียงเท่าไหร่คะพี่เหมย
ฟรีดาวผ่อนเพียง 6,600 บาทเท่านั้นเองขออภัยแอดมินเบลอ
6,000 6,000 สวย
นี่ลองดูมาดูไมค์กัน
ค่ะ เรามาดูเลขไมล์กันดีกว่านะคะเลขไมล์เท่าไหร่คะ
เลขไมค์เท่าไหร่ โอ้โหไมค์หลักหมื่นค่ะพี่อัง
ไมล์เท่าไหร่คะตัวนี้
50,000
อ๋อ 59,000
เท่านั้น ใช่
59,000นะคะ ตัวนี้ สวยมากๆถือว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ
โอ้โหสวยจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเป็นสวิฟตัวนี้อังก็ใช้อยู่
สวัสดีค่ะพี่ลูกหมูรถสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวยมากๆนะคะ
ใช่สวยมากๆนี่แผงประตูเขาก็คือ ไม่มีถลอกปอกเปิกใดๆตรงนี้นะคะเห็นไหมครบเลย
ค่ะ
ครบเลยไม่มีถลอกปอกเปิกใดๆเด้อ
สวยมาก
นี่ มา อุ้ย พี่ฝ้าย มาค่ะ พอเป็นพิธีกับคันนี้เรามาดูที่ตัวนี้กันดีกว่าแดงอีกคันแดงรีดเหมือนกัน
นี่ ต่างแบรนด์ จะเป็นตัวนี้จะเป็น NISSAN Note ใช่ไหม
ใช่ สวยมาก
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปมือเดียวเลยค่ะพี่เหมย ตัวนี้สวยมากๆ
จริงเหรอคะเนี่ยโหดูราคาเขา
ใช่
บอกเลยต้องมีตกใจ
โอ้โห ใช่ เท่าไหร่คะ
ตกใจจริงๆราคาอยู่ที่
เท่าไหร่ตัวนี้
375,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหค่ะ ผ่อนเพียง
6,200 บาทค่ะรถคันนี้จะเป็นปี 17.18 นะคะใช
ค่ะใช่ 7.18นะคะ ตัวนี้ก็สวย
่
ถือว่าใครได้ไปก็คุ้มมากๆหน้าไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ
ใช่ โอ
น้ี่
ดูไฟหน้าเขาสวยมาก
ใช่
แล้วตอนนี้นะคะลูกค้าที่ดูไลฟ์สดตอนนี้ก็มีเงินสดอยู่ในมือแล้ว
เท่าไหร่คะ 10,000 บาทนะคะใช่
10,000 บาท คุ้มขนาดนี้ไม่รีบไม่ได้แล้วนะคะ ปีใหม่นี้จะได้มีรถสวยๆไป้เที่ยวกับครอบครัวนะคะกลับบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยก็ได้
สามารถฟรีดาวน์ได
แน่
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ มา โอ้ยตรงไหนนะพี่อัง
ตัวนั้นค่ะ
อ๋อตรงนี้แหละ
อ่ะ
นี่
ปี 17.18 นะคะ
ใช
รถ่มือเดียวด้วย
ตัวท็อปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เป็นตัวท็อปของเขาเลยนะคะ
นี่
ดูนงดูน็อตนะคะ
ไม่มีขยับเลยเม็ดองเม็ดอาร์คเขาก็มีครบทุกจุดนะคะแล้วก็แผ่นเพจของเขานะคะ
ใช่ ค่ะ
นี่ นี่ใหม่มาก ดูสินี่
รถของเต็นท์เรานะคะไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะ
ใช่น้ำท่วมก็ไม่เคยพลิกคว่ำนี่ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนะคะ ค่ะเราไม่รับซื้อเข้ามาขายให้ลูกค้าอย่างแน่นอน
ของทางร้านเรานะคะการันตีรถดีมีคุณภาพทุกคันค่ะ
ค่ะ รถดีรถคุณภาพต้องที่
นี่
AK ค่ะ
พี่อังแอดมินมีคำถามถ้าสมมุติว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเนี้ยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถกับเราได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยไม่จำเป็นต้องเข้าร้านเราก็ได้นะคะ
ได้เหรอคะ อ๋อ
มีบริการเซ็นถึงที่เซ็นสัญญาส่งรถถึงที่ต่างจังหวัดทั่วภาคเหนือหรือว่าทั่วประเทศไทยเราสามารถไปส่งให้ได้หมดเลยนะคะ
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีนี
โอ้โหคุณลูกค้า
่ ฟรีค่าใช้จ่าย
ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะบอกเลยไม่มาไม่ได้แล้วจริงๆให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคันให้นิดนึงเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ
ค่ะ ใช่
นี่เป็นคนที่ชอบสีแดงแบบนี้มาก
สีแดง สวยเนาะ
สวยจริงๆ
ดูไฟหน้าใหม่กริบนะคะ
กริบจริงๆ ลูกค้าที่อยู่ในไลฟ์ใครที่สนใจคันไหนสอบถามแอดมินได้นะคะ อยากดูคันไหนสอบถามได้เลยค่ะ นี่
เรามาพามาดูกันข้างในดีกว่าค่ะพี่เหมย
ใช่เราพามาดูข้างในก่อนนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินแล้วก็เซลล์ด้วยนะคะ
ข้างในนะคะเบาะสวยมาก เป็นเบาะหนังเลยนะคะตัวนี้ มีหน้าจอให้ด้วย ตัวนี้
นี่
สวยมากแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้แล้วนะคะ
สวยจริงสวยจังไม่จกตา
มาดูเลขไมล์ก่อนดีกว่าตัวนี้จะเท่าไหร่กันเชียวปี 17.18 ตัวนี้จะอยู่ที่ 98,000 กว่าเองนะคะ
ยังอยู่เป็นไมล์หลักหมื่นอยู่นะคะ
เลขไมล์
นี่คอนโซลเขาก็สวยมาก
จะมีหน้าจอให้ด้วยนะคะตัวนี้ นี่
อากาศแบบนี้แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ
ตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยดูคอนโซลนะคะ ใหม่มาก
กริบบอกเลยว่ากริบจริงๆ
ใครได้ไปถือว่าคุ้ม
ใช่ ได้ราคาไปแค่นี้ยังไม่พออีก ยังต้องให้ gift voucher อีกตั้ง 10,000 บาทคุ้มไปไหนบอกเลยว่าคุ้มไปไหน
10,000 บาทนะคะแถมให้ลูกค้ากลับบ้านไปฟรีๆเลยนะคะ เอาไว้เที่ยวปีให่ม่สงกรานต์นะคะ
นี
สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอกล้องมองหลังนะคะ
ใช่
รถสวยจริงๆค่ะพี่เหมย
ใช่ สวยมากๆค่ะพี่อัง
เราออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ไหน
ใช่จัดได้ทุกอาชีพ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนหรือว่า บัตรพื้นที่สูงของเราก็จัดได้
เราก็ออกได้ ใช่
ได้หมดนะคะขอ
อาชีพ Grab เราก็ออกได้นะพี่อัง
ใช่ Grab Food Grab Panda นะคะ
ใช่ Grab Food Panda ได้หมด
ของเราออกมาแล้ว ใช
ใช่่
จัดเต็มฟรีดาวน์ด้วย
โอ้โห ดีมาก
ได้คืนเงินให้กับลูกค้าด้วยนะ
โอ้โห คืนกำไรให้กับลูกค้าจริงๆของ AK Car เรานี้นะคะ
ใช่ ค่ะ วันนี้ของเราก็จะมีมาไลฟ์สดนะคะ3คันเลยนะคะทั้งสีแดงสี
ใช่ วันนี้ 3 คันจุกๆ น้ำเง
น้ำเงินนะคะลูกค้าท่านไหน
ิน แดง 2 น้ำเงิน 1
ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์หรือว่าทักมาในเพจได้นะคะ Swift ให้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นตัวท็อป
ใช่
มีไหม
มีไหมคะ
มีค่ะของเรา
โอ้โหอยู่ที่ไหนคะ
มีสีแดงอีกหนึ่งคัน แต่อยู่ที่สาขาลำพูน
ใช
ใช่ค่ะ
่
วันนี้เราไม่ได้เอามาไลฟ์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็
ทักมาได้เลย
ทักมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นของเรามีเยอะแยะมาก
มากกว่า 200 คันเลย
รถใช่รถเยอะมากจริงๆนะคะ อยากให้ลูกค้าได้เข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ
ใช่
วันนี้ โปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้างนะคะพี่เหมยวันนี้
โปรโมชั่นของเราสำหรับวันนี้แล้วก็ไลฟ์สดนี้นะคะ รถ 3 คันนี้นะคะ เที่ยวปีใหม่ไปเลย 10,000 บาทนะคะ เอาเงินสดกลับบ้านหรือว่ามาทำเป็นชุดแต่งก็ได้ ช่วยประกันก็ได้นะคะ
ค่ะ
นี่โยนชมกันสักหน่อยก่อน
อยากได้อะไรนะคะเดี๋ยว
จะจบไลฟ์
AK ค่ะจัดให้เลยนะคะ
ใช่จัดให้ไม่มีอั้นนะคะ นี
งั้น่เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็
ใช่ขอลาไปก่อน
ค่ะ อยากได้รถดีรถสวยต้องที่
AK ค่ะเท่านั้นนะคะ
AK ค่ะนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย